อ้าว
สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับช่องครูโบ๊ต ชาแนล นะครับ วันนี้มาที่ศรีวิไลครับ มาที่วัดศรีสามัคคีธรรมนะครับ วันนี้มาดูนาคกี้ที่กำลังมีชื่อเสียงโด่งดังในตอนนี้นะครับ ดังขนาดไหน ดังถึงขั้นมีนักการเมืองชื่อดังครับ ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรี
วัฒนธรรม
วัฒนธรรม หรือปลัดกระทรวงก็มานะครับ
ใช่ ดารา
ดาราก็หลายคนนะครับ ที่มาเจอกับที่นาคกี้นะครับ นาคกี้ตัวนี้กำลังจะเป็นนาคกี้ที่กำลังทำนะครับขึ้นมา อยู่ในขั้นตอนน่าจะขัดสีทุกอย่างแล้วก็ลงสีนะครับ
ใช่
นาคกี้ไม่ได้มีแค่ตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ มีทั้งขนาดใหญ่ ขนาดกลาง ขนาดเล็กและเป็นพวงกุญแจก็มีนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ให้มาที่วัดศรีสามัคคีธรรมได้ติดต่อกับพระมหาสรายุทธนะครับ ข้างๆโรงพยาบาลศรีวิไล
ใช่
มาชมมาดูที่โรงงานกันนะครับ ตรงนี้เป็นโรงงานนะครับ เป็นโรงงานตรงนั้นก็มีนาคกี้ตัวเล็กนะครับกำลังทำอยู่ตรงนั้นนะครับ สนใจติดต่อได้ครับที่พระมหาสรายุทธนะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตาม
สาธุ
ช่องของวัชนะแล้วก็คลิปรีวิวด้วยนะครับ
<laughs>